เมื่อโดนเรียกผู้ปกครองเพราะมีเรื่องชกต่อย ลูกคุณเนี่ยถูกพักการเรียนนะคะเพราะว่าไปมีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนอีกต่างห้อง เฮ้ยวันวันๆมึงนี่นะไอ้มูหาเรื่องมาให้กูให้เป็นแต่ละวัน และอีกฝ่ายเนี่ยเป็นยังไงบ้างกันคะคุณครู ก็พอสมควรอยู่ค่ะคุณแม่ แล้วเขาอ่ะก็เรียกค่าเสียหายด้วยนะคะเฮ้ยมึงเห็นไหมไอ้ลูกเวรจู่ๆนี่กูก็ได้เสียเงินเพราะมึง เงินที่กูจะเอามาเสียให้มึงนี่กูเอาไปแทงหวยมันยังมีประโยชน์กว่าอีก และถ้าเป็นพ่อ ลูกคุณเนี่ยถูกพักการเรียนนะคะเพราะว่าไปต่อยกับเพื่อนอีกต่างห้อง เออเออ ไม่เป็นไรครับคุณครู ลูกผมเนี่ยมันสมควรโดน ไอ้มู่ เอ็งต่อยชนะไหม เออเออไม่ไม่ครับพ่อโถเอ้ยไอ้ลูกโง่ แล้วเขาอ่ะก็เรียกค่าเสียหายด้วยนะคะคุณพ่อ เขาจะเรียกเท่าไหร่นี่ว่ามาเลยครู แต่ว่าผมเนี่ยขอนัดรีแมตช์ให้ลูกผมสักครั้งอะฮะฮะ
ผู้คนจับจ้องทั่วโลกครับ เปิดตัวมาก่อนครับ
เอ้ยเอ้ยนี่แน่นี่แน่